รวมเลนส์มือถือ สี่ รุ่นเทพ สี่ สไตล์ จาก Ulanzi สวัสดีครับ ผมไอจาก AIMAN STUDIO เป็นที่ทราบดีนะฮะว่าสินค้าที่ผลิตจากแบรนด์ Ulanzi เนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพวัสดุทนทาน ดีไซน์หรูหรา ผลิตงานเนี่ยเนี้ยบทุกอย่างเลยครับผม และที่วางอยู่บนโต๊ะของผมเนี่ยก็คือเลนส์มือถือ สี่ รุ่นจากแบรนด์ Ulanzi ที่เราคัดมาแล้วนะฮะว่าเป็นประเภทที่เป็นที่นิยมของผู้ใช้งานทั้งหลาย และแน่นอนครับเลนส์มือถือทั้ง สี่ รุ่นนี้เป็นเลนส์คุณภาพสูง วัสดุ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยเกือบทั้งหมด กระจกเลนส์เนี่ยที่สามารถเรียกได้ว่าเป็น high class optical glass อย่างแท้จริงครับ คือต้องบอกความจริงก่อนนะฮะว่าเลนส์มือถือเนี่ยหนีบใช้แล้วไม่ได้ช่วยให้ถ่ายรูปได้ภาพคมชัดยิ่งขึ้นนะฮะ แต่หนำซ้ำแล้วเนี่ยถ้าซื้อเลนส์คุณภาพไม่ดีมานะฮะจะทำให้ถ่ายรูปลดความคมชัดลงอีกด้วยครับ ซึ่ง Ulanzi เนี่ยก็ทำเลนส์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ทุกรุ่นนี้นะฮะสามารถรักษาความคมชัดจากกล้องอย่างเดิมไว้ดีมากๆ และประโยชน์ที่แท้จริงของเลนส์มือถือก็คือ ช่วยทำให้ได้มุมมองของภาพที่แตกต่างไปจากเดิม แบบที่มือถือเดิมๆไม่สามารถทำได้ หรือจะเรียกว่าเป็นการปลดล็อกการถ่ายภาพในแบบเดิมๆก็ว่าได้ครับ ซึ่งเลนส์ทั้งสี่รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติและความสามารถที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เลนส์ทั้งสี่รุ่นนี้จะมีจุดเด่น และเหมาะกับใช้งานในแบบไหนบ้าง เรามาดูกันเลยครับ Wide Lens พร้อม ซี พี แอล Filter ก็คือเลนส์มุมกว้างครับ ช่วยทำให้ถ่ายรูปได้มุมภาพที่กว้างขึ้นกว่าเดิมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง ช่วยให้เซลฟี่ได้หลาย ๆ คน และเป็นสิ่งที่จำเป็นมากหากเราต้องการถ่ายรูปในพื้นที่ที่จำกัด เช่นในห้องแคบนะฮะ หรือในกรณีที่เราจะถอยหลังถ่ายไม่ได้อีกแล้ว หลังชนฝาแล้ว เลนส์วายตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ท่านถ่ายรูปได้ภาพที่กว้างยิ่งขึ้น โดยมุมภาพไม่บิดเบี้ยวอีกด้วยครับ เลนส์ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ ซี พี แอล Filter เป็นฟิลเตอร์ที่เคลมว่ามีคุณสมบัติช่วยตัดเงาสะท้อนแสง และช่วยเพิ่มความฟ้าให้ท้องฟ้า แต่จากการที่พยายามทดสอบเปรียบเทียบมาหลายครั้งแล้วนะฮะ ก็ยังไม่พบข้อแตกต่างจากการใช้งาน ซี พี แอล Filter ตัวนี้เลยนะครับ คงมีแต่ความที่เป็นเลนส์วายที่ถ่ายออกมาแล้วภาพไม่โค้งนะฮะ ที่เป็นจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้ครับผม Anamorphic Lens เลนส์ตัวนี้นะฮะฉีกกฎเดิมๆของมือถือไปเลยครับ เพราะความสามารถของมันก็คือถ่ายภาพได้มุมที่กว้างขึ้น และได้ภาพหรือวิดีโอในสัดส่วนภาพยนตร์ สองจุดสี่ ต่อ หนึ่ง คือภาพสัดส่วนเดียวกันกับที่ดูในโรงหนังเลยครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ เลนส์ตัวนี้เนี่ยยังสร้างแสง flare เส้นยาวๆสีน้ำเงินอีกด้วยครับ เมื่อถ่ายย้อนกับแสงไฟ ได้อารมณ์แบบใน เอ็ม วี เพลงเลยฮะ เหมาะกับใช้ถ่ายคลิปวิดีโอที่สวยหรูแบบ cinematic มากๆครับ และเฉพาะเลนส์ Anamorphic รุ่นนี้เท่านั้นครับ ที่จำเป็นที่ต้องใช้งานผ่านแอปที่รองรับนะฮะสำหรับ iOS เนี่ยก็จะมีแอป Pro Movie นะฮะที่สามารถโหลดฟรี แต่จะสามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะและแอป Moment นะครับตรงนี้ต้องซื้อนะฮะแต่จะสามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอเลยครับผม แต่สำหรับ Android นะฮะก็จะมีแอป Filmic Pro ซึ่งจะต้องซื้อเช่นกันครับผม แต่แอปที่ซื้อๆนี้นะฮะซื้อครั้งเดียวก็สามารถใช้งานยาวๆไปเลยครับ หลังจากที่เปิดแอปต่างๆมานี้นะฮะก็ต้องเข้าไปตั้งค่าเลือกใช้งานในรูปแบบ Anamorphic ด้วยนะครับ ภายในแอปต่างๆเนี่ยก็จะสามารถปรับค่าต่างๆ ได้มากกว่าแอปเดิมๆของเครื่องด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าเลนส์ Anamorphic ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับผู้ใช้งานที่ต้องการใช้งานในระดับ Professional ไปเลยครับ Fish Eye Lens คือเลนส์ตาปลาที่ถ่ายรูปแล้วได้ภาพมุมกว้างขึ้นมากๆ มากๆ มากๆ แบบ Fish Eye ครับ เรียกได้ว่าสามารถเก็บภาพจากฟากหนึ่งไปยังอีกฟากหนึ่งเลยนะครับ แม้กระทั่งนิ้วมือเนี่ยถ้าถือล้ำออกมานะฮะก็ยังเห็นนิ้วนะครับ โหดมากๆเลยครับผม แต่ความโหดเนี่ยไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะฮะ ด้วยความที่เป็นแบรนด์ Ulanzi นะฮะ ก็ผลิตออกมาได้สมชื่อจริงๆครับผม เพราะโดยส่วนมากแล้วเมื่อเป็นเลนส์ Fish Eye ที่ให้ภาพมุมกว้างแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือจะใช้งานแล้วจะติดขอบดำและขอบภาพก็จะเบลอๆเอามากๆด้วยแหละครับ แต่สำหรับเลนส์ตัวนี้แล้วเนี่ยไม่เห็นขอบเลยสักนิดเลยนะครับ และสำหรับความคมชัดที่ขอบภาพเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีมัวๆบ้างนิดหน่อยนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีกว่ามากๆเลยครับ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบการถ่ายภาพในแบบใหม่ๆ ไม่จำเจ และได้มุมมองของภาพที่ไม่ซ้ำใครนะฮะ แถมยังสามารถถ่ายเซลฟี่ได้ทั้งหมู่บ้านเลยครับผม เรามาดูที่ตัวสุดท้ายกันต่อนะครับ Portrait Lens ที่กล่องเนี่ยจริงๆแล้วระบุว่าเป็นเลนส์ tele นะฮะ ถ้าแปลให้ใกล้เคียงเนี่ยก็คือเลนส์ซูมนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะฮะ และจากการที่ได้ทดสอบใช้งานมาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเหมาะที่จะใช้งานในการถ่าย portrait มากกว่าครับผม เราจึงได้ตั้งชื่อให้มันว่าเป็นเลนส์ portrait ครับผม เลนส์ตัวนี้นะครับเมื่อสวมแล้วระยะถ่ายจะถูกซูมเข้ามาระดับหนึ่งแต่ไม่มากครับ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือฉากหลังจะถูกดึงเข้ามาให้ใกล้ขึ้น และมีความเบลอมากขึ้นนิดนึง จึงทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยดูเด่นชัดสวยงามขึ้นมาครับประมาณว่าใช้งานในโหมด Portrait ของมือถือนั่นแหละครับ แต่ในรายละเอียดจริงๆแล้วจะมีความแตกต่างกันนะครับ เพราะผลลัพธ์จากการใช้เลนส์จริง จะสามารถแยกความลึกความตื้นได้สมจริงกว่าจากการประมวลผลของซอฟต์แวร์ในมือถือครับผม และถ้าหากท่านเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปแนว close up หรือ Portrait อยู่แล้วแล้วก็เลนส์มือถือตัวนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ครับจบไปแล้วนะครับกับคุณสมบัติความสามารถพิเศษของเลนส์มือถือแต่ละรุ่นจาก Ulanzi และนอกจากนี้นะฮะเลนส์ทั้งสี่รุ่นนี้เนี่ยก็ยังให้คลิปหนีบมาให้ถึงสองแบบนะฮะทั้งแบบคลิปและแบบครอบมือถือนะครับเพื่อที่จะสามารถใช้ต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่นไปเลยครับและสำหรับเลนส์ Anamorphic เนี่ยก็จะมีกล่องเก็บอุปกรณ์ให้เป็นกล่องเหล็กนะฮะในขณะที่อีกสามรุ่นนะครับจะเป็นกล่องแบบ hard case ครับภายในกล่องของทุกรุ่นเนี่ยก็จะมีผ้าสำหรับเช็ดเลนส์ให้อีกด้วยครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือรีวิวสี่เลนส์มือถือสุดเทพสี่สไตล์จาก Ulanzi ครับและหากว่าท่านเนี่ยยังมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถสอบถามแอดมินเข้ามาหรือเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน AIMAN Shop นะครับท่านสามารถกดติดตามเราเพื่ออัปเดตของเล่นใหม่ได้ทาง YouTube ช่อง AIMAN Studio และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ